อันนี้คือหน้าตาของมันนะคะ มาดูชัดๆ ตัวนี้คือแผ่นโซล่าเซลล์นะคะ ก็จะเป็นแผ่นเล็กๆนะคะโซล่าเซลล์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูตั๊กแกะให้ดู จะมีหลอดไฟเล็กๆอยู่ ขนาดความสว่างไม่เกินห้าวัตต์นะคะ คือเท่าๆเราจุดเทียนนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะที่สวนมันมืดนะคะ เราจะเอาไว้ล่อแมลงเท่านั้นเอง ยังไงแมลงก็มานะคะ ห้าวัตต์นี้พอดีแล้วนะคะ เพราะมันประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย มันถูกนะคะครูตั๊กซื้อมารวมค่าส่งตกอันละประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ แต่ครูตั๊กจะไม่รีวิวร้านนะคะ เพราะครูตั๊กสั่งมาไม่ใช่แบบนี้ เขาส่งมาไม่ตรงกับที่สเปคครูตั๊กสั่ง แต่ถ้าจะส่งกลับมันเสียเวลา และครูตั๊กต้องเดินทางแล้วจะไม่อยู่นะคะ ก็เลยจะใช้เลยนะคะ เพื่อล่อแมลงให้ไปเป็นอาหารให้ปลาแทน เวลาครูตั๊กไม่อยู่ไม่ได้ให้อาหารนะคะ ปลาก็จะได้ไม่ไม่ไม่อดอาหารแล้วก็โตเร็วนะคะ ทีนี้ดู ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะคะ ตัวนี้ครูตั๊กก็ on ไว้เลย แล้วก็อันนี้ปิดไว้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ automatic คือถ้ามันมืดมันก็จะเปิดเอง และมันสว่างมันก็จะปิดเอง automatic นะคะ ครูตั๊กเลือกมาเป็นแสง warm นะคะ คือแสงสีคล้ายๆพระอาทิตย์ตอนที่จะตกดินนะคะ มันมีหลายสี สีขาวก็มี แล้วก็มีโหมดสี อาร์ จี บี ก็มีนะคะ มีโหมดหลายๆสีสลับกันนะคะ แต่ที่เลือกอันนี้มานะคะ ก็เพราะว่าลูกชายนะคะ ถ้าเอาหลายสีมาม่อนกับโซเขาจะไปเล่นพังหมดเลยนะคะ เขาจะพังบ่อปลาครูตั๊ก อันนี้ก็คือลักษณะของไฟที่ครูตั๊กกำลังจะเอาไปเสียบที่บ่อปลา อันนี้คือขาของมันนะคะ เราสามารถต่อเสียบได้นะคะ ถ้ามันสั้นก็หาไม้มาเชื่อมต่อได้ แต่อันนี้ครูตั๊กไม่เชื่อม ครูตั๊กจะเอาไปเสียบที่บ่อเลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้ อันนี้คือต่อไปแล้ว ถ้าเราปึ๊บ ก็จะติด automatic นะคะ ถ้ามันมืด อันนี้คือสาธิตตัวอย่าง เปิดปุ๊บ ก็จะดับ automatic นะคะ แสดงว่าโอเคใช้งานได้ เซ็นเซอร์ใช้งานได้ทุกอันนะคะ ครูตั๊กเช็คแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่บ่อเลยนะคะ เราไปเสียบลงบ่อปลากันเลยนะคะ เนี่ยนะคะครูตั๊กก็มาปักที่ขอบบ่อเฉียงเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แน่ไอตัวเล็กก็มารอ <laughs> ดูดูนะคะ ปลานะคะเจ้าตัวเล็กมารอกินอาหารแล้ว เดี๋ยวค่อยให้นะคะ ปักเสร็จก่อนเอาปักต่อเลยค่ะ ครูตั๊กก็จะปักทั้งหมดสี่จุดนะคะ เนื่องจากแสงมันแสงไฟมันแค่ห้าวัตต์เนาะ ครูตั๊กก็จะปักฝั่งเดียวเลยนะคะ ล่อแมลงมาฝั่งเดียวก็ได้นะคะ ก็เสียบทิ่มเฉียงๆให้เฉียงเข้าไปนะคะ ด้านในของบ่อแบบนี้เลยค่ะ เสียบง่ายๆนะคะ ให้แน่นนิดนึงนะคะ โอเค เสียบลงไปเลยค่ะ เฉียงๆแบบนี้ นี่ สี่อันนะคะ ก็ขนาดบ่อครูตั๊กตรงนี้มันหกเมตรครูตั๊กก็เสียบกะประมาณเอานะคะ ให้ห่าง กันพอประมาณนะคะ เพื่อล่อแมลงลงบ่อนะคะ ดูปลานะคะ หิวมากแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้อาหารปลา ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอตอนเย็นมาดูกันว่ามันห้าโวลต์นี่มันสว่างแค่ไหนมีแมลงมาไหมนะคะ โอ้โห ดูนะคะ จะหิวอะไรขนาดนั้น ดูค่ะ ระหว่างการรออาหารนะคะ ดูค่ะ ดูความโตของปลาค่ะ ดูค่ะ โอ้ ดูโตมาก เขาหิวมากนะคะ เดี๋ยวรออาหารก่อนนะลูก กำลังเอาอาหารมาให้ แย่งกันเลยอะ อ้าว โตมากค่ะ มาแล้ว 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 อาหารมาแล้วจ้า อาหารมาแล้วจ้า โอ้โห โอ้โห อาหารวันนี้ก็ยังเป็นปลวกเหมือนเดิมนะคะ ปลวกธรรมชาติที่เอามามันยังเหลืออยู่ ก็ให้ปลวกเหมือนเดิมนะคะ อืม กินอย่างสะใจเลย ดู กินเก่งมากๆ เดี๋ยวนะ วันนี้จะมีแมลงให้พวกตัวเล็กนี่ด้วย กินให้พุงกลางไปเลยนะ จะได้โตเร็วๆนะคะ อืม โหยเมื่อกี้อะ เมื่อกี้มันมันกินแย่งกันกินอันนั้นอะ ตัวใหญ่มากๆเลยอะลุง อีที่ลอยอยู่ตรงนั้นอะ อู้ โอ้โห เดี๋ยวที่นี้เรามาดูให้เขากินปลวกไปก่อน ตอนเย็นเขาก็จะได้กินแมลงต่ออีก ไม่ต้องห่วงแมลงที่สวนเยอะมากนะคะ เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ซะเลย เอาไฟมาล่อแมลงนะคะ ปักไปแล้วเนี่ยค่ะ สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ้อ ลืมบอกไป ไฟโซลาร์เซลล์อีตัวเล็กๆ สี่ตัวที่ครูตั๊กซื้อมาเนี่ยนะคะ รวมกับค่าขนส่งแล้วนะคะ ก็ตกตัวละ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ จริงๆเขาตัวละ ยี่สิบห้า บาท ค่าขนส่งประมาณ สี่สิบ บาทนะคะ ก็เลยตกประมาณนี้แหละ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ต้นทุน เดี๋ยวทนไหมใช้ได้นานแค่ไหนก็ติดตามครูตั๊กนะคะ จะมารีวิวให้ เรามารอดูแสงตอนเย็นด้วยกันนะคะ ว่าจะล่อแมลงได้มากน้อยแค่ไหน สว่างแค่ไหนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาปลาให้ปลาเขากินปลวกกินอาหารให้อร่อยไปก่อนนะคะ พนักงานเฝ้าบ่อปลานะคะ ดูปลาให้แม่หรือเปล่าลูก ไหนไหนปลาอยู่ไหนลูก วันนี้มีนกไหมครับม่อน ไฟก็ติดแล้ว โอ้ย ไม่มีแสงนะลูก อย่าไปพังไฟแม่นะ นั่นนั่นนั่นม่อนมิกลุง ลุง ม่อนครับ ดูเฉยๆอย่าเข้าไปลูก <laughs> ตอนนี้คือไฟ ไฟติดแล้วนะคะ ไฟติด automatic แล้วเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว อีลูกชายนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่าทำไมไม่เอาไฟแสงสีสลับกันนะคะ นี่คือแสงธรรมดาก็ เนี่ยค่ะ จอบแล้วนะคะ จอบที่จะ <laughs> เข้าไปเล่นไฟนะคะ มันจะล่อแมลงหรือว่าล่อลูกชายนะคะ ตอนนี้ <laughs> นี่ ติดแล้วนะจ๊ะ ติดแล้วติดแล้ว เย่โอเคนะคะ เริ่มยิ่งมืดก็ยิ่งสว่างนะคะ เนี่ยค่ะ ความสว่างจะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้มืดมากนะคะ หกโมงกว่าๆแสงจะประมาณนี้นะคะ จริงๆครูตั๊กนะคะจะกะว่าจะอยู่จนถึงมืดสนิทเลยนะคะ เพื่อให้เห็นแสงสว่างที่ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ดูซิว่ามีแมลงมาไหม แต่ดูก่อนนะว่าจะอยู่ถึงไหม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ครูตั๊กก็จะให้ดูแสงสว่างของไฟนะคะ โซลาร์เซลล์ห้าโวลต์นะคะ ก็จะสว่างประมาณนี้นะคะ ที่สวนน่ะมันมืดมากอยู่แล้วนะคะ เอ่อ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อการล่อแมลงนะคะ จริงๆครูตั๊กก็อยากอยู่อัดดูให้ดูจนดึกเลยนะคะ ให้ดูถึงขั้นตอนที่แมลงมันมานะคะ แต่ว่าพอดีครูตั๊กติดภารกิจนะคะ ต้องกลับบ้านด่วนนะคะ งั้นวันนี้ครูตั๊กก็ จะมาแชร์วิธีการให้อาหารปลา แบบประหยัดประหยัดนะคะ ด้วยการลงทุนใช้โซลาร์เซลล์ถูกๆ อันละ ยี่สิบ กว่าบาทเองนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราไม่ต้องมาห่วงด้วย เวลาเราเดินทางปลาก็ไม่ตายหรอกค่ะ นี่มีแมลงลงไปให้เขากินอยู่นะคะ เราก็เดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางไปทำภารกิจเราได้อย่างสบายใจนะคะ เลี้ยงปลาก็ง่ายอย่างนี้แหละนะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอแชร์ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แถมให้นะคะ ฝั่งนี้สวยดีค่ะ ดูค่ะ แสงมันสะท้อนลงไปในน้ำนะคะ แต่โทรศัพท์มือถือครูตั๊กนะคะ ที่ใช้อัดคลิป มันเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ครูตั๊กแถมให้นะคะ แบบนี้ล่อแมลงได้แน่นอนนะคะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่สวยอะ ภูมิใจ